สวัสดีครับ กลับมาต่อกัน อี พี ที่สามนะครับ เมื่อกี้ เอ่อ วิดีโอขัดข้องนะครับ ถูกตัดไปนิดนึงนะ อี พี ที่สาม เรามาต่อกันที่พระ องค์หลวงปู่ทวดนะครับ หลังหนังสือองค์นี้เลยพี่ๆนะครับ สวยงามมากครับพี่ๆ นี่ครับ อักขระยันต์เส้นสายลายจีวรนะครับ คมสวยเป็นแท่งตั้งเลยครับพี่ๆ สวยงามมากครับ องค์นี้จะเป็นวงเดือนด้านล่างนะครับ ตรงกลีบบัวตรงนี้นะครับพี่ๆ บริเวณด้านใต้ฐานนะครับ นี่ครับ แล้วบริเวณด้านหลังนะครับ จะมีตัวหนังสือเขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ และมีอักขระยันต์สามบรรทัดแบบนี้นะครับพี่ๆ พี่ๆท่านใดสนใจรายการนี้รายการที่แปดนะครับ หลวงปู่ทวดหลังตัวหนังสือนะครับ องค์นี้น้องขอที่ราคาหกร้อยบาทครับ พี่ๆท่านใดสนใจทักหรือโทรได้เลยครับพี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด หก สอง ครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆด้วยนะครับ สวยงามมากครับ องค์นี้พี่ๆ หลวงปู่ทวดหลังหนังสือครับ รายการต่อไปครับ รายการที่เก้า องค์นี้จะเป็น จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานครับพี่ๆ องค์นี้ได้มาแบบนี้เลยครับ สวยๆเลยองค์นี้พี่ๆ องค์นี้มีหน้ามีตานะครับ มีหน้ามีตานะครับ นี่ครับอักขระนะครับ สังคติจีวรนะครับ นี่เนื้อทองเหลืองนะครับ ผิวหิ่งๆเลยครับพี่ๆ เม็ดไข่ปลานี่ยังชัดอยู่เลยนะครับพี่ๆนะ นี่ครับสวยงามมาก องค์นี้พี่ๆ ได้หิ่งๆมาเลยนะครับ องค์นี้ได้บ้านๆได้เหมาบ้านมานะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นลักษณะเป็นหูปิงนะครับนะ เป็นห่วงหูปิง นะครับ เนื้อจะออกเป็นเนื้อทองเหลือง อมเขียวๆนะครับนะ องค์นี้สวยงามมากๆครับพี่ๆ นี่ครับ จะเป็นองค์หลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลาน เจาะพิมพ์จอบใหญ่ นะครับนะ องค์นี้สวยๆเลยครับพี่ๆ สนใจนะครับ องค์นี้ราคาพิเศษให้ในราคา สามร้อย บาทครับพี่ๆ รายการที่เก้า องค์นี้สวยงามมากครับ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ นี่ใต้ฐานมีนะนะครับ แต่ส่องไปไม่ถึงนิดนึง สามร้อย บาทเท่านั้นครับ พี่ๆท่านใดสนใจทักไลน์หรือโทรได้เลยนะครับ รายการที่สิบนะครับนะ รายการที่สิบ เป็นพระ รูปเหมือนปั๊ม พระรูปหล่อนะครับ พระรูปหล่อนะครับ องค์หลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะครับ องค์นี้สวยงามมากครับ องค์นี้จะเป็นพระ เอ่อ พระหล่อโบราณเก่าๆนะครับนี่นะ หล่อด้วยก้านชนวนนะครับ เป็นช่อขึ้นมาแล้วก็มาตัด นะครับ ตัดใต้ฐานแบบนี้นะครับ พี่ๆ สวยๆเลย องค์นี้ผิวหิ่งๆเลยครับ องค์นี้ นี่ครับ จะเป็นองค์หลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลาน สวยงามมากครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อทองเหลือง นะครับ พิมพ์นิยมนะครับพี่ๆ โอ้โห เนื้อจะออกเป็นแบบคล้ายๆเป็น สีทองเหลืองนะครับ อมเขียวเล็กน้อยนะครับพี่ๆนี่มีคราบนะครับ ตามซอกจีวรอะไรต่างๆ คมสวยมากครับองค์นี้พี่ๆสนใจรายการที่ สิบ นะครับองค์นี้หลวงพ่อเงินวัดบางคลานน้องขอในราคาที่ สามร้อย บาทครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกท่านนะครับนี่ครับองค์นี้สวยงามมากครับสนใจทักไลน์มาได้เลยพี่ๆพูดคุยกันก่อนได้นะครับนะรายการที่สิบเอ็ดครับองค์นี้จะเป็นเหรียญยอดนิยมนะครับเป็นเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางครับองค์นี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองกระไหลทองครับองค์นี้สวยงามมากครับด้านหลังจะมีนักษัตริย์หนูใช่ไหมผมไม่แน่ใจนะครับวิสาขบูชาไตรลักษณ์นะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับองค์นี้จะเป็นเหรียญกลมเล็กๆลักษณะประมาณเหรียญบาทนะครับนะเหรียญว่าโชคดีนะครับองค์นี้เหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมเขมโกน้องขอในราคาที่ สามร้อย บาทครับพี่ๆพิเศษไปเลยนะครับรายการนี้รายการที่ สิบเอ็ด นะครับสนใจทักไลน์มาได้เลยครับพี่ๆรายการต่อไป นะครับรายการที่ สิบสอง รายการสุดท้ายอ่าเป็นพระเครื่องรายการสุดท้ายนะต่อไปจะเป็น เครื่องรางนะครับมีดหมอองค์นี้จะเป็น เหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะครับนะสวยมากสวยมากครับองค์นี้ จะเป็นเหรียญหล่อหน้าเสือเก่าๆเลยพี่ๆนะครับ หลวงพ่อน้อยนะครับนี่สวยงามมากจมูกโด่งๆเลยครับพี่ๆ นี่ครับเป็นหล่อเนื้อทองเหลืองเก่าๆนะครับพี่ๆสวยงาม นี่ครับ ส่องให้พี่ๆรับชมกันองค์นี้รายการที่สิบสองนะครับน้องขอที่ราคา สามร้อย บาทครับพี่ๆท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับพูดคุยต่อรองพาราราคาได้เลยนะครับนี่ สามร้อย บาทครับองค์นี้ รายการสุดท้ายครับเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนี่องค์นี้จะเล่มนี้นะครับพี่ จะเป็นมีดหมอได้บ้านเก่าๆมาแบบนี้เลยครับพี่ๆนี่ สวยงามมากโหใบเป็นเป็นสันหนิมเลยนะครับพี่ลักษณะยันจะเป็นประมาณนี้เลยครับพี่ๆนี่ครับ นี่ครับโอ้โหสนิมขึ้นเยอะเลยนะครับพี่ๆนี่ครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิมครับเป็นศาสตราวุธเครื่องรางของขลังที่โด่งดังมากๆนะครับในวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับเป็นมีดหมอนะครับเนาะ นี่ครับสวยงามมากเลยครับพี่ๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับมีดหมอเล่มนี้น้องขอที่ราคานะครับหกร้อยบาทครับพี่ๆท่านใดสนใจทักหรือ โทรมาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับนี่ฝากกดติดตามช่องวินวินพระเครื่องด้วยนะครับ นะครับมาให้บริการพี่ๆนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับนะสนใจรายการไหนนะครับทักหรือโทรมาได้เลยครับพี่ๆเรามีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกท่านด้วยนะครับสนใจพูดคุยกันได้เลยนะครับวันนี้น้องต้องขอตัว ลาไปก่อนใน อี พี ที่สาม เจอกัน อี พี ที่สี่ นะครับพระเครื่องแบ่งปัน ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับพี่ๆนะครับ เดี๋ยวจะได้มาพบเจอกันใน อี พี ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้สวัสดีครับ